สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ตอนนี้อยู่ในการ Phatting TV กับผมเอิร์ธนะครับ ผมวันนี้มาอยู่กับ vlog ของเราใน vlog ที่2แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 31 สิงหาคมนะครับตรงกับวันเสาร์ที่ผมไปเรียนมีเรียนอยู่ประมาณเรียน4โมงคาบเดียวเท่านั้น ตอนนี้ประมาณเวลาเกือบบ่ายโมงแล้วมันเที่ยงกว่าๆนะครับผมเดี๋ยวอาบน้ำเตรียมตัวอะไรรอก่อนเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาแต่พอถึงเวลาปุ๊บเราจะได้ไปเลย ก็จะออกจากที่บ้านประมาณบ่าย2นะครับผมถึงบ่าย3เพราะว่าไปถึงที่นู่นนะครับใช้เวลา1 ชั่วโมงนะครับที่ผมเรียนเนี่ยเสียงอะไร ไม่อัดคลิปมาไม่มีเสียงครับตอนนี้นั่นแหละครับ <laughs> ได้แล้ว ยังไม่หยุดอีกเสียงอะไรต้องขอบคุณนะครับสำหรับยอดวิวที่ขึ้นมารวดเร็วสำหรับผมก็ดีใจนะไม่ได้มียอดวิวขึ้นแบบเนี้ยมานานแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็มีคนสนใจผมก็อยากทำให้มันออกมันมีประสิทธิภาพแล้วก็ดีมากขึ้นแล้วก็จะทำให้บ่อยมากขึ้นนะก็ต้องขอบคุณในที่นี้ขอบคุณทุกคนนะครับผมนะครับใน vlog ของเราในวันนี้ก็จะไปทำอะไรกันบ้างนะครับใน EP ที่2นะครับผมว่าจะไปให้ดูในการเรียนต่างๆวันนี้มี present ด้วยก็เดี๋ยวอาจจะถ่าย present มาให้ดูแล้วก็ถ้าถ่ายเพื่อนๆได้ก็เดี๋ยวขอก่อนว่าถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายมาให้ดูจะไปดูกันว่าวันนี้ผมไปทำอะไรกันบ้างก่อนอื่นครับขออนุญาตไปอาบน้ำ แล้วก็แต่งตัวอะไรพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอครับ ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับก็สระผมเรียบร้อยนะครับ ครับอันแรกที่ผมทาตอนนี้ก็คือสรรพคุณของเขาช่วยในการลดสิวที่เกิดซ้ำนะอีกอันหนึ่งจะช่วยให้ ทำแบบว่าทำให้หน้ามันกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยสิวนะครับ ได้ยัง อันนี้ก็ไปโกนหนวดแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวจะมีช่วงประมาณ4 โมงนะที่เรียนแต่วันนี้จะของเราจะมี present นะครับผมเป็น present งานกลุ่มก็เลยเดี๋ยวจะไปอ่านสคริปต์อะไรต่างๆนะว่าเตรียม present นะครับผมแต่ละสไลด์เอาไว้จะไปดูกันว่านะครับที่ผมมา present นะวันนี้นะครับผมจะมีอะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมไปซ้อม present นั่นแหละซ้อมไปก่อนนะ เกินดีกว่าขาดเลยกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูครับ ผม สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนร่วมกับผมนายนภัสโรจน์จันทร์สุวรรณ วัตถุอุปกรณ์การใช้ประกาศกฎในแผนกการประสานงานภายในแผนก ก็จะมีการแบ่ง สำหรับการอบรมพนักงานนะครับจะแบ่งเป็นระดับต่างๆการสร้างความสัมพันธ์ ผมก็ขอจบการเสนอเพียงนี้สวัสดีครับ ได้วะ ได้ไหมไม่รู้นะครับ จะ2 โมงแล้วนะครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันนะครับผมก็ นั่นแหละครับเดี๋ยววันนี้ก็จะถ่ายอะไรไม่ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ถ้าไหนถ่ายไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวต้องขอเพื่อนก่อนว่าเราสามารถถ่ายอะไรได้ไหมคอนเทนต์อะไรอย่างนี้หรือจะอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมในอนาคตก็ต้องรอติดตามนะครับโอเคเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราเดินทางแล้วเดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศตอนเดินทางให้ดูแล้วก็ตอนถึงมหาลัยว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ ตอนนี้ขอตัวไปเตรียมตัวอะไรสักครู่แล้วก็เดี๋ยวไปเดินทางนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่มหาลัยกันแล้วครับก็ตอนนี้เพื่อนกำลัง present กันอยู่ในห้องก็ มาถ่ายข้างบนเลยเหลืองๆนะครับมันตึกเมื่อกี้ที่พาเดินไปทางนู้น มืด น่ากลัวเนาะมืดมากตอนนี้กลุ่มผมก็กำลังจะ present นะครับเพราะว่ามันผมเรียนรวมกันกับบัญชีนะผมเรียนการจัดการแต่เราเรียนการบัญชีก็เลยมีเรียนให้บัญชีเขานำเสนอไปก่อนแล้วกลุ่มพวกผมอีก3กลุ่มก็นำเสนอทีหลังโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไป นำเสนอเลย present ไปก่อนครับผู้ชมครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ครับผมนายธนพัฒน์โรจน์สุวรรณ
ระดับวิชาชีพอย่างน้อย 5 ปี สามารถวางแผนแก้ไขปัญหาและทำงานเป็นทีมได้ มีทักษะการเจรค่าใช้จ่ายสำหรับที่อยู่อาศัย บริการรถรับส่งพนักงาน ตรวจสุขภาพนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรลักษณะของธุรกิจ สถานที่ตั้ง การติดต่อสื่อสาร
การอบรมรายเดือน มีการตรวจเช็ค การอบรมจริงและมีการติดตามผล
ผมก็ได้ออกมานะครับเพราะว่าเพื่อน เพื่อนผมนำเสนอเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปส่องเพื่อนเพื่อนก่อน นะครับเนี่ยจบนำเสนอมาทีนี้กลุ่ม2ต่อจากผมกลุ่มแรกก็ผมเองก็นั่นแหละนะครับ present ออกมาก็ได้พูดดีๆขัดตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับ <laughs> ก็มีเป็นประมาบ้างนะครับเพราะว่า เราก็แบบว่า ไม่เตรียมตัวมาน้อยนะครับก็ไม่ได้เตรียมตัวมาเยอะนะครับผมก็น่า present ได้ที่เราทำได้แล้วก็ถือว่าออกมาได้ดีนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอกลับไปในห้องกันนะครับผมเจอกันครับ
ประเทศลาว
เรามาในห้องกันแล้วครับนี่เพื่อนเพื่อนของเรา
ภายใต้เครื่องหมายการค้าเซเว่นอีเลฟเว่นในประเทศไทย
โยโย่
โดยบริษัทได้รับสิทธิ์ใช้
เหลือเท่านี้ครับในกลุ่มของเราก็เหลือกลุ่ม
เครื่องหมายการค้าดังกล่าวจากประเทศสหรัฐอเมริกา
นั้นกลุ่มเดียว เหลือกลุ่มนั้นแค่กลุ่มเดียวแล้วก็กลุ่มนะอันนี้เพิ่ง present ไปเมื่อกี้แล้วกลุ่มนี้กลุ่มผม1
และได้เปิดสาขาแรกที่ซอยปทุมพัฒน์ เมื่อปี 2563 เมื่อปี 2532 ครับ
2 3 4แล้วพี่เทนคน แล้วผมเป็น 5ครับผม
นอกจากนี้ยัง
ไปดูลิฟต์กันว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้รีวิวลิฟต์นะครับวันนี้เป็นลิฟต์ของไดชินะครับ
ครับผม
สามารถจุคนได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ยกตี้ครับ
เอ้าไม่ไปเหรอ
ทำไม
เขากลัว
ไปเลย
หมดนะ
เข้ามา
ไปได้นะ
ไฟพอเข้าคอยพอมีแฟนเด้อ
น่าจะมีหมดเลย
อะไร
ว่า
ปิดเลยปิดเลย
จบเลยเดี๋ยวนี้
ถ่ายเห็นจักรยาน เอาทำอะไร YouTube
เอา มันต้องคอนเทนต์ตลอดเวลานะ
อ๋อนี่นี่ไงนี่ไง
ลงได้แล้วเดี๋ยวผมก็โดนเขาด่าโอ้ยหาครับ เรียบ กลับมาครับพี่
ครับ
ถ่าย YouTube อ่ะเป็น YouTube กันต่อกัน
รถยางรั่วอยู่ป่ะนะ
ก็เดี๋ยวกลับแล้ว ทุกคน ครับ นู่น ก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรเยอะนะครับถ่ายข้างนอกก็มีการเรียนเล็กๆน้อยๆแล้วก็ฝากทุกคนนะช่วยมาเดินกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับยังไม่กด subscribe อย่าลืมถ่ายกดให้ด้วยนะครับเสียงรบกวนเยอะหน่อยก็เดี๋ยวข้างหน้าจะอัปเกรดอุปกรณ์ให้ ก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันบ๊ายบายครับ